กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับเลขห้าตัวออก สาม ห้า เก้า สี่ สี่ สาม ห้า เก้า สี่ สี่ เลขสามตัวบนออก เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ สี่ เลขสองตัวบนออก สี่ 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 เลขสองตัวล่างออก สอง หก สอง หก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับเลขห้าตัวออก สาม ห้า เก้า สี่ สี่ สาม ห้า เก้า สี่ สี่ เลขสามตัวบนออก เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ สี่ เลขสองตัวบนออก สี่ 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 เลขสองตัวล่างออก สอง หก สอง หก ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยปกติประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมครับเลขห้าตัวออก สาม ห้า เก้า สี่ สี่ สาม ห้า เก้า สี่ สี่ เลขสามตัวบนออก เก้า สี่ สี่ เก้า สี่ สี่ เลขสองตัวบนออก สี่ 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 เลขสองตัวล่างออก สอง หก สอง หก ฟังอีกครั้งนะครับ